ทุกคนครับวันนี้ผมแบบมีข่าวดีมาบอกทุกคนนะทุกคน ก็คือรถที่ถูกลบนะทุกคนกลับมาแล้ว นี่ทุกคนถ้าทุกคนสงสัยว่าคือรถอะไรเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลย นี่รถที่ผมยังไม่ได้ซื้อนะเพิ่งเข้ามาใหม่เลย นี่ทุกคน แลมโบกินี่ นี่ทุกคนแลมโบนะทุกคนมา2คันเลยนี้ที่ว่าโดนลบไปเมื่อ หลายเดือนก่อนทุกคน นี่คันนี้เลยผมจำได้ผมเพิ่งซื้อแล้วก็โดนลบไปเลยคันนี้ แล้วก็คันนี้ก็ริเวคันนี้ก็ริเวโต้ อันนี้ก็ซีออนแต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็น Lamborghini มันเป็นชื่อเป็น Max China นี่คนโอเคลบลิขสิทธิ์นะทุกคน นี่ ก็คือรถที่ถูกลบไปกลับมาแล้วทุกคนนี่โคตรคิดถึงเลยทุกคน Lamborghini โอเคเกมมันอัปเดตมา2อย่างนะทุกคนถ้าจะไม่ผิดเอ้ยมีระบบอีก3ระบบถ้าผมจะไม่ผิดมี3อย่างที่อัปเดตเข้ามาทุกคน ก็คือเพิ่ม Lamborghini กลับเข้ามาทุกคนแล้วก็ การโหลดเตี้ยทุกคนเนี่ยการโหลดก็คือ สมมติถ้าว่าเรา spawn รถมา1คันทุกคนแล้วเราโหลดบ้าๆทุกคนเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะลอง spawn ให้ดู มันแล้วแต่คันทุกคนบางคันมันก็ติดบางคันก็ไม่ติดโอเคผมจะลองเอามาสักคันดูก่อน เช่นคัน นี้ได้ไหมวะ เดี๋ยวลองดูก่อนเนี่ยทุกคนสมมติถ้าว่าเราโหลดเตี้ย มากๆขับได้เดี๋ยวคันนี้ โอเคงั้นต้องเอาเป็นรถเทรลเลอร์มันจะมีแค่มันจะเป็นรถบางคันทุกคนนี่ เป็นแค่รถบางคันทุกคนที่ว่ามันจะขับไม่ได้ นี่ตุ่ม ก็คือเหมือนคันนี้ทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนเห็นไหม
โอ้อืดเลยเกียร์สองอืดเลย
เนี่ยทุกคนเห็นไหมล้อมันติดกับตรงนี้ทุกคนมันเลยหมุนไม่ได้ มันเป็นข้ออัปเดตใหม่ทุกคนก็คือ โหลดแปลกๆประหลาดประหลาดไม่ได้แล้วทุกคนตอนนี้ เนี่ยทุกคนเห็นไหมขับไปหน้าไม่ได้ทุกคนเห็นไหมล้อหน้าหมุน ไหนไหมล้อหน้าหมุนแต่ว่าเดี๋ยว คันนี้ขับ4เหรอ
ฮะ ต้องขับหลังดิ
เดี๋ยวเราขับ
อันนั้นเดิมๆหรือว่ายังไง
ไม่ ไม่คันนี้ AWD ขับ4
เออใช่
โอเคทุกคนเห็นไหม
ไอ้คันนั้นเดิมๆเหรอ
คันนี้เหรอ
อืม
เครื่องเดิม เอ้ยไม่เครื่องแต่ง
โอเคคันนี้ไม่ แต่คันนี้ก็เพิ่งแต่งแต่ว่าวิ่งได้ว่ะ
นี่ทุกคนไม่คันนั้นมันดูดีๆคันนี้มันกินไม่มากเห็นไหม เห็นไหมกินไม่มากเอ้ยดูคันนี้ดิ
อ๋อ โอเค กิน
ทั้งก้อนเลยคันนี้ นี่ทุกคนเห็นไหมระบบ ทำให้แบบเกมดูดีขึ้นนะทุกคนตอนนี้ เห็นไหมทุกคนเกมมันอัปเดตให้แบบสมจริงขึ้นก็คือใครแต่งบ้าๆทุกคนทำบั๊กคนที่ชอบทำบั๊กทุกคนเห็นไหมคุณเห็นไหมไอ้พวกที่ทำ drift อะ drift เป็นหมื่นแต้มหมื่นแต้มอะมันทำบั๊กใช่ไหม ตอนนี้พวกมันก็จะทำไม่ได้อะไรเห็นไหมทุกคน ดีขึ้นมามากเลย แล้วก็มีอีกอันนึงที่ผมเห็นเขาอัปเดตเข้ามาคืออะไรอะ trailer เหรอ เอ๊ะหรือว่า
ไม่รู้ดิไหนลองสปอร์ตรถสปอร์ตมาดูสักคัน
สบายทำไมวะ
ไม่รู้ดิเผื่อมันยกได้ เห็นหน้าปกเกมมันยกได้อะ
เฮ้ยหรือว่ามันมีปุ่มอะไรวะปุ่ม F P ก็ไม่มีเนอะเดี๋ยวว่าเราต้องไปที่ฐานก่อน
โอ้ย
อ๋อโอเค
เชงเอาไปเริ่มเลยดีกว่า
โอเคทุกคน
<coughs> เริ่มเลย
เห็นไหมเราต้องรับ trailer นี้นะทุกคน โอเคทุกคนนี่คือระบบที่อัปเดตมาก็คือรับออเดอร์20ออเดอร์นะทุกคนก็คือส่งรถนะทุกคนส่งรถให้ครบ20คัน ก็จะได้เป็น trailer เสริมอันนี้มาทุกคนก็คือ ลากรถได้2คันนะถ้าดูมานะทุกคนก็คือเรารับออเดอร์2คูณ2เลย ได้ตังค์มากขึ้นทุกคน โอเคผมคิดว่าคลิปนี้ผมต้องจบแค่นี้ก่อนผมต้องขอตัวไปฟาร์มก่อนทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะกลับมารีวิว ลัมโบกินี่ ระบบเกมแล้วก็ อะไรเนี่ย ผมจะกลับมารีวิว ลัมโบกินี่นะคนแล้วก็ รีวิว เจ้ารถเทรลเลอร์ทุกคนว่าเป็นยังไง โอเคคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปฟาร์มก่อนระเบิดมาตุ้ม